จับตาหลังหนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โหรฟองสนานทำนาย พระเสาร์จรต่อดวงเมือง เริ่มออกจากเคราะห์ใหญ่ ได้ลาภกลับมา ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางเรานะคะ ตามที่ผู้เขียนได้ทำนายดวงชะตา เมืองรัตนโกสินทร์ที่ลัคนาสถิตราศีเมษไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ซึ่งสามารถไปดูย้อนหลังในภาพรวมได้นั้น ครั้นตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป จะมีลางหนึ่งในปรากฏการณ์ใหญ่ที่จะเกิด คือวาระที่พระเสาร์จรเจ็ด เทพเจ้าแห่งความระทม ตัวทุกข์หัวหน้าดาวร้ายจะย้ายจากราศีมังกร ภพที่สิบ กัมมะ เข้าไปเดินในราศีกุม ภพที่สิบเอ็ด ลาภะของเมือง ผู้เขียนจึงขอสกัดเฉพาะอิทธิพลพระเสาร์จรที่คาดว่าจะมีต่อเมืองรัตนโกสินทร์ในระยะเวลาประมาณสองปีครึ่ง คือจนถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะเกิดเป็นเรื่องใหญ่มานำเสนอดังนี้ หนึ่ง เมืองเริ่มออกจากทุกข์ใหญ่หลายด้านที่เป็นมาตั้งแต่ประมาณมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยการมาถึงของโควิด สิบเก้า ตามด้วยการรบกันของรัสเซีย ยูเครน เดือดร้อนพลังงาน ฟืนไฟ แก๊สแรง ทุกกายใจไปทั่วตามโฉลกให้เกรงไฟ ศัตรูใหญ่จะทำนรงค์ เข้าสู่ปรากฏการณ์ใหม่และใหญ่มากที่จะรอเกิดตามอาการของพระเสาร์ที่ครั้นพอให้คุณงามความดีก็จะให้หนักแน่นมั่นคงยิ่งใหญ่ คือเมืองสู้แล้วได้โชคลาภกลับมาตามโฉลกลาภคืนคงนรงค์เรามีชัย ตัวอย่างปูมโหนนี้ในอดีตขณะที่พระเสาร์จรไม่เป็นใจเท่ารอบสองปีครึ่งนี้ คราวนั้นพระเสาร์เป็นกาลกินีจร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระปิยมหาราช ทรงยอมจำแขนขาด เสียดินแดนมณฑลบุรพา เพื่อแลกกับการได้จังหวัดตราดคืนจากฝรั่งเศส แต่คราวนี้ระยะเวลาสองปีครึ่ง มารอดูกันว่าเมืองสู้แล้วจะได้อะไรกลับมา แต่คาดหมายได้ว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก ระดับเป็นข่าวดังไปทั่วโลก สอง เศรษฐกิจของเมืองที่พยายามโงหัวมาตั้งแต่ประมาณเมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ที่เริ่มเปิดประเทศตามคำทำนายเดิม แต่โง่ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง เพราะสรุปผลออกมาแล้ว คืออัตราความเจริญทางเศรษฐกิจ หรือ จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่ำกว่าที่คาด ครั้นตั้งแต่ประมาณมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป เมืองเริ่มออกจากบ่วงทุกข์ ตัวหน่วงทางเศรษฐกิจ พระศุกร์ดวงเดิม หก เริ่มหลุดจากอิทธิพลแรง เอื้อมทุกข์จากพระเสาร์จรเจ็ด เศรษฐกิจกลายเป็นค่อยๆพุ่ง ด้วยโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่เพียรสร้างมา และจะสร้างต่อๆไปอีก ทั้งหากเมืองเสียอะไรไปทางเศรษฐกิจก็เป็นระยะที่จะสู้ให้ได้กลับมา เช่น แชมป์เรื่องข้าว หรือภาคเกษตร แม้เกณฑ์นี้จะออกแนวดีต่อเศรษฐกิจเมืองไปถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่อย่าเพลินเด็ดขาด เพราะอย่าลืมว่าโอกาสเรื่องร้ายจะแทรกเข้ามาได้ตลอด เพราะเมืองต้องตีฝ่าสงครามเศรษฐกิจโลกไปพร้อมๆกับพยายามปฏิวัติใหญ่ทางเศรษฐกิจไปด้วย สาม รัฐบาลออกจากภาระหนักที่แบกตั้งแต่การมาของโควิด สิบเก้า เข้าสู่โหมดใหม่ ใครจะมาเป็นรัฐบาลจะสบายกว่าช่วงที่ผ่านมา โดยชี้เป้าไปที่หลังวันเกิดเมืองที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ขอให้จับตาโครงสร้างรัฐบาลกลุ่มเก่าที่มีแนวโน้มสู้แล้วได้กลับมาตามโฉลก ลาภคืนคง รณรงค์เรา รัฐบาล มีชัย พระเสาร์เป็นตัวแทนรัฐบาล การบริหารประเทศ ส่วนกลุ่มฝ่ายค้าน รวมทั้งฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาล ไม่ว่าพรรคใดมาเป็นก็จะค่อยๆส่างจากอาการป่วยไข้ที่เข้าข่าย ทำอะไรก็ไม่ค่อยขึ้น ตลอดสองปีครึ่ง พลิกเป็นส่างไข้ มีกำลังวังชา ค่อยๆทำหน้าที่ได้ดีขึ้น พระจันทร์ดวงเดิมสอง หลุดอิทธิพลโทษทุกข์จากพระเสาร์จรเจ็ด เล็งทำร้าย สี่ ประชาชนคนเดินดินโดยรวมเริ่มหลุดจากบ่วงทุกข์ที่เข้าเคราะห์ เจ็บไข้ได้ป่วย ตาย เศร้า ทำงานไม่ได้ ชีวิตมีปัญหาอุปสรรค เสียโอกาสทำมาหากิน มีหนี้สิน วิตกจริตมากมาย ตั้งแต่การมาของโควิด สิบเก้า พระเสาร์จรเจ็ด เล็งใส่พระจันทร์ดวงเดิมสอง ตัวแทนประชาชน เป็นคู่หนี้สิน เจ็บได้ป่วย เริ่มกลับเป็นโล่งขึ้น อีกทั้ง สองปีครึ่งต่อจากนี้ไป เป็นโอกาสทองของทั้งภาครัฐ และประชาชนเองที่จะจัดการกับปัญหา หรือลดหนี้ภาครัฐ และภาคประชาชนให้น้อยลง ยิ่งทำได้ก่อน ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะยิ่งดี นั่นคือทำก่อนเมืองจะเริ่มเข้าเคราะห์ใหญ่ทางเศรษฐกิจอีกรอบ ห้า ดาราตลกนักร้องคนเด่นดังวงการบันเทิงหล่อสวยระดับนางพญาที่เข้าเคราะห์มาตั้งแต่การมาถึงของโควิด สิบเก้า ชนิดป่วยตายเป็นใบไม้ร่วงในระดับเปลี่ยนยุครุ่นเริ่มตั้งแต่ปรากฏการณ์นาคอมจะค่อยๆเริ่มออกจากทุกข์ใหญ่ต่อไปถ้าจะป่วยตายมีเคราะห์ก็แบบปกติ หก ผู้นำองค์กรต่างๆทุกระดับคนมียศศักดิ์เข้าข่ายได้ทุกขลาภหรือลาภทุกข์ระวังคดีความโดยเฉพาะอย่างยิ่งการหมิ่นประมาทพระเสาร์จรเจ็ดส่งแรงเอื้อมถึงพระอาทิตย์ดวงเดิมหนึ่งสำคัญคือมีเกณฑ์ที่คนกลุ่มนี้จะเคราะห์ใหญ่มากทางกฎหมายระเบียบรออยู่ที่จะได้แจ้งต่อไป อย่างไรก็ตามดวงชะตาเมืองยังมีดวงที่เหลืออีกหลายดวงที่จะทำมุมทั้งดีและร้ายอาจจะทำให้เรื่องร้ายและดีเกิดในเมืองได้ตลอดเวลาแต่ช่วงพระเสาร์จรหัวหน้าดาวร้ายตัวโทษทุกข์หลบมุมร้ายแล้วพลิกกลับเป็นให้คุณงามความดีเป็นปรากฏการณ์สามสิบปีมีหนึ่งครั้งยาวนานประมาณสองปีครึ่งนี้เมืองต้องสู้ในสิ่งที่อยากได้หรือเสียไปก่อนหน้านี้ส่วนเรื่องร้ายก็แก้กันเป็นประเด็นประเด็นไป ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลจากโหนฟองสนานจามอนจันทร์มาณที่นี้และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ